พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ พันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่1เวียงพร้าวเลขที่206หมู่1ตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ พระคำนำชีวิต โดยจะนำเสนอบทความหนุนใจและข้อคิดจากหนังสือพลังประจำวัน วันนี้เสนอเรื่อง จงแสวงหาพระเจ้าและเชื่อวางใจ สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ รายการบทภาวนาธรรมพระคำนำชีวิตได้กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยนะครับ คุณผู้ฟังครับ บทเพลงที่เราคุ้นเคยที่เราร้องกันได้แทบทุกคนนั้นก็คือจงแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าและความชอบธรรมของพระองค์ก่อน แล้วพระองค์จะทรงเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงให้ ฮาเลลูฮาเลลูฮาเลลูยา ซึ่งมาจากพระธรรมมัทธิวบทที่6ข้อที่33นะครับเราทั้งหลายได้ท่องจำกันแล้วก็ร้องเพลงนี้ได้เป็นอย่างดีและแน่นอนว่าเราเคยได้ยินคำเทศนาเคยได้สอนเกี่ยวกับคำนี้ข้อความนี้มาหลายต่อหลายครั้งอาจจะพูดว่านับครั้งไม่ถ้วนเลยทีเดียวนะครับนี่เป็นสิ่งที่เราทั้งหลายจะต้องทบทวนในชีวิตของเราอยู่เป็นประจำนะครับว่าแท้ที่จริงทุกวันนี้ ชีวิตของเราอยู่เพื่อแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าความชอบธรรมของพระเจ้าหรือว่ากำลังแสวงหาสิ่งอื่นๆที่โลกหยิบยื่นให้กับเรา เราจะต้องกลับมาพิจารณาดูดีๆเมื่อใดก็ตามที่เราเริ่มออกไปจากทางหรือสลับเส้นทางกันคราวนี้เราจะต้องกลับใจใหม่แล้วก็เริ่มต้นใหม่ ให้มาแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าความชอบธรรมของพระองค์ สิ่งต่างๆของโลกนี้ที่หยิบยื่นให้ที่อาจจะคล้ายกับการเป็นเหมือนกับดักล่อลวงเราทั้งหลายนั้นมีมากมายเหลือเกินนะครับเราจะต้องตัดสินใจที่จะเลือกพระเจ้าเพราะว่าสิ่งจำเป็นสำหรับชีวิตของเราทั้งปวงนั้นพระเจ้า จะทรงเพิ่มเติมให้กับเราทั้งหลายทั้งนี้เพราะว่าพระเจ้าได้ทรง มอบสิ่งดีๆให้กับเราได้สร้างจัดเตรียมทุกสิ่งที่ดีพร้อมสำหรับเราทั้งหลายแล้วนะครับในพระธรรมตอนนี้บอกว่าและพระเจ้าจะเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงที่เราต้องการสิ่งทั้งปวงที่จำเป็นให้กับเราหมายความว่าเรามีอยู่ในระดับหนึ่งนะครับและพระเจ้าจะเป็นผู้ที่เพิ่มเติมจัดสรรให้แต่ละคนตามของประทานตามความเหมาะสมตามพระประสงค์และน้ำพระทัยขององค์พระผู้เป็นเจ้านั่นเองนะครับ น่าสนใจมากผมเคยคุยกับพี่น้องสมาชิกนะครับเคยคุยกับหลายๆคนในมุมอย่างนี้ว่าการล่อลวงการหลอกลวงการทดลองกับดักต่างๆที่โลกนี้หยิบยื่นให้กับเราทั้งหลายเดี๋ยวนี้ไม่ได้มาในมุมของสิ่งที่น่ากลัวสิ่งที่ทำให้เราต้องหวาดผวาหรือกลัวที่จะล้มลงหรือกลัวที่จะตกหลุมพรางกลัวที่จะติดกับดักติดบ่วงแล้วเหมือนกับภาพที่นายพรานได้วางกับดักได้ขุดหลุมพรางที่จะล่อจะดักสัตว์ต่างๆที่จะมีบ่วงมีอะไรให้สัตว์มาติดแล้วมีความบาดเจ็บมีอันตรายและอาจจะเสียชีวิต ซึ่งภาพของการล่อลวงแบบนั้นน่ากลัวนะครับ แต่ภาพของการล่อลวงที่โลกให้กับเราทุกวันนี้ มาในมุมของความสวยงามความน่ารักน่าพิสมัยความสุขความสนุกสนานสิ่งที่โลกให้กับเรานั้นมีสารพัดที่เราทั้งหลายต้องการในปัจจุบันนี้ความสะดวกสบายหรือสิ่งที่จะนำมาตอบสนองความต้องการส่วนลึกๆในจิตใจของเราทั้งหลายที่เราแสวงหาและเราได้รับสิ่งเหล่านั้นเราก็คิดว่านั่นเป็นสิ่งที่ พระเจ้าพอพระทัยแต่แท้ที่จริงมันกลายเป็นกับดักที่โลกนี้ได้วางเอาไว้ที่จะดักหลอกล่อเราทั้งหลายที่เปรียบเสมือนแมงเม่าที่กำลังบินวนออกมาจากรู ออกมาจากจอมปลวกแล้วก็มองเห็นไฟก็จะมุ่งหน้า พากันไปตอมรุมอยู่ที่ไฟหารู้ไหมว่าที่ไฟนั่นเองคือหายนะและความพินาศ คุณผู้ฟังครับในพระธรรมโรมที่เราได้เริ่มต้นศึกษาร่วมกันมาเมื่อตั้งแต่ตอนที่แล้วในบทที่1นะครับอาจารย์เปาโลท่านได้พูดถึงข่าวประเสริฐพูดถึงความสำคัญและก็ความจำเป็นที่มนุษย์ต้องการข่าวประเสริฐทั้งนี้เพราะว่าหูตาของพวกเขานั้นพร่ามัวไปด้วยความอาธรรมสัพพะการอาธรรมทั้งปวงที่เข้ามาในชีวิตของพวกเขาซึ่งมันซึมซับเข้ามาในโลกของมนุษย์ในวิถีชีวิตในความคิดในกรอบความประพฤติพฤติกรรมของพวกเขานั้นเต็มไปด้วยกิเลสตัณหาแห่งความชั่วร้ายดังนั้นพระเจ้าจึงปล่อยให้พวกเขากระทำสิ่งชั่วร้ายตามใจปรารถนาของพวกเขา ซึ่งแม้ว่าพระเจ้าจะไม่พอพระทัยในความประพฤติหรือในการกระทำของมนุษย์ พระเจ้าปล่อยให้พวกเขาได้รับบทเรียนจากสิ่งเลวร้ายจากผลในการกระทำความชั่วร้ายในการอธรรมของพวกเขา การอธรรมสิ่งชั่วร้ายที่มนุษย์ได้กระทำนั้นมีอยู่สองประการนั้นก็คือพวกเขากระทำความชั่วหรือมีความอธรรมต่อพระเจ้าเพราะปฏิเสธพระเจ้ารู้ทั้งรู้ว่ามีพระเจ้าผู้ทรงสร้าง ผ่านฝีพระหัตถ์ของพระองค์ผ่านธรรมชาติผ่านสิ่งต่างๆที่เรามองเห็นมีร่องรอยแห่งการทรงสร้าง และเราทั้งหลายมนุษย์ทั่วไปมีจิตสำนึกที่มีความสัมผัสได้ถึงร่องรอยการทรงสร้างว่าแม้จะไม่รู้จักพระเจ้านะครับพวกเขาก็รู้ว่าโลกนี้มีอะไรที่ยิ่งใหญ่มีอำนาจเหนือกว่ามนุษย์ที่ดูเหมือนว่าจะเก่งฉลาดและก็มีความสามารถมากมายในระดับหนึ่งแต่ว่ายังมีอะไรที่เหนือกว่าเขานั่นคืออำนาจที่มองไม่เห็นนั่นคืออำนาจที่เราเรียกว่าเป็นฤทธานุภาพขององค์พระผู้เป็นเจ้าพระเจ้าพระผู้สร้างที่ครอบครองควบคุมเหนือกาลปัจจักรวาลทั้งหลายที่มนุษย์ไม่อาจเอื้อมแตะต้องหรือเข้าใจได้ทั้งหมด นี่เป็นภาพที่มนุษย์ส่วนใหญ่รู้ว่ามีพระเจ้าแต่ปฏิเสธพระเจ้านี่คือความอธรรมประการหนึ่งและอีกประการหนึ่งที่เป็นความอธรรมที่ทำให้พระเจ้าไม่พอพระทัยนั้นก็คือการที่มนุษย์ไม่ให้เกียรติไม่รักและไม่ดูแลเอาใจใส่ มนุษย์ซึ่งกันและกันเพราะว่าทุกคนนั้นมีจิตสำนึกมีจิตใจมีศักดิ์ศรีและมีพระฉายาของพระเจ้าอยู่ในชีวิตของทุกคน เหมือนที่ผมเคยบอกไว้นะครับมนุษย์ทุกคนที่พระเจ้าได้ทรงสร้างนั้นพระคัมภีร์ได้บอกว่าเขาจะมีทูตสวรรค์ของพวกเขาคอยปกป้องดูแลเขาแล้วเมื่อวันเวลาที่เขาไม่สามารถตอบโต้หรือพูดสิ่งใดหรือกระทำสิ่งใดได้ทูตสวรรค์ของพวกเขาจะไปรายงานเหตุการณ์หรือสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของคนคนนั้นเฉพาะพระพักตร์ของพระเจ้านี่เป็นความสำคัญและเป็นพิเศษเป็นพระสิริของพระเจ้านี่เป็นพระฉายาของพระเจ้าที่พระเจ้าทรงรักและทรงหวงแหนไม่เลือกเลยนะครับว่ามนุษย์คนนั้นจะยากดีมีจนสูงดำต่ำเตี้ยเป็นคนอย่างไรเชื้อชาติใดจะเป็นคนที่มีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์หรือเป็นคนเสียสติหรือที่เราทั้งหลายเรียกว่าคนบ้าหรือคนโง่เง่าเต่าตุ่นอย่างไรก็แล้วแต่ทุกคนมีศักดิ์ศรีมีเกียรติมีความเป็นมนุษย์ที่พิเศษจากองค์พระผู้เป็นเจ้าซึ่งมนุษย์เราทั้งหลายทุกคนก็มองและเห็นด้วยกับลักษณะนี้เช่นเดียวกันแต่ส่วนใหญ่แล้วพอมนุษย์เริ่มกระทำความผิดความบาปเริ่มมีความโลภเริ่มมีความอาธรรมเข้ามาครอบงำเขาจะมองตีค่ามนุษย์คนอื่นเพื่อนมนุษย์โดยเปรียบเสมือนเป็นบันได เปรียบเสมือนเป็นเครื่องมือที่ตนจะฉกฉวยผลประโยชน์ไม่ว่าผลประโยชน์นั้นจะมาทางไหนเพื่อตอบสนองกามตอบสนองกิเลสตอบสนองสิ่งที่ตนอยากได้อยากมีอยากใช้อำนาจครอบงำควบคุมมนุษย์คนอื่นๆนี่ถือได้ว่าเป็นเสมือนกับการเอาเปรียบเสมือนกับการเบียดบังฝีพระหัตถ์ของพระเจ้าและพระสิริพระฉายาของพระเจ้าที่พระองค์ได้ทรงปั้นขึ้นมา ทั้งๆที่ทุกคนนั้นมีศักดิ์ศรีเท่าเทียมกันแต่มนุษย์ปฏิเสธและมองค่าของมนุษย์คนอื่นต่ำกว่าตัวเองไปจึงได้มีการเอารัดเอาเปรียบผู้คนกันตั้งแต่สมัยโบราณแล้วนะครับคนที่มีอำนาจคนที่มีปืนคนที่มีเงินมีทองก็จะจับคนที่ด้อยโอกาสกว่ามาเป็นทาสมาเป็นบริวารมาเป็นทาสใช้งานทำทารุณมากมายซึ่งเหตุการณ์เหล่านี้ยังเกิดขึ้นอยู่ในสมัยปัจจุบันนี้แต่อาจจะเปลี่ยนรูปแบบไปเพราะมนุษย์มีจิตใจที่เต็มไปด้วยสัพพะการอธรรมนั่นเองนะครับซึ่งมีนักอธิบายพระคัมภีร์ท่านหนึ่งได้แบ่งระยะของความเสื่อมที่น่าสังเวชของมนุษย์ทั้งหลายตามที่อาจารย์เปาโลได้กล่าวถึงนี้นะครับเอาไว้4ระยะด้วยกันนั่นก็คือระยะแรกคือพวกเขาไร้สติปัญญา และระยะที่2ก็คือความไม่รู้และระยะที่3คือการหมกมุ่นและระยะที่4คือการไม่สำนึกผิด ดังนั้นเหตุการณ์ทั้งหมดจะนำไปสู่การพิพากษาและเขาจะต้องรับโทษรับผลจากการกระทำทั้งหมดนั้นถ้าเขาไม่กลับใจใหม่ไม่หันกลับมาหาพระเจ้าและยิ่งกว่านั้นพวกเขายังมองเสมือนว่าไม่มีพระเจ้าซะด้วยซ้ำไปดังนั้นพวกเขาจึงได้เต็มไปด้วยสัพพะการอธรรมความบาปความชั่วมากมายนะครับ คุณผู้ฟังครับสำหรับพระวจนธรรมที่เราจะมาศึกษากันในวันนี้นะครับเป็นพระธรรมที่อาจารย์เปาโลได้เขียนขึ้นมาเพื่อที่จะตักเตือนและที่จะบอกให้คนทั้งหลายได้รับรู้ว่าการอธรรมที่พวกเขาทั้งหลายทำนั้นจะต้องเข้าสู่การพิพากษาอันยุติธรรมของพระเจ้าไม่ว่าคนนั้นจะเป็นใครก็ตามผลที่เขากระทำนั้นจะนำมาสู่การที่พระเจ้าจะพิพากษาตัดสินลงโทษพวกเขาจากความผิดความบาปของพวกเขานั่นเองครับคุณผู้ฟังครับและผมจะนำพระวจนธรรมของพระเจ้าที่เราจะศึกษาร่วมกันวันนี้นะครับมาอ่านให้คุณผู้ฟังฟังด้วยกันครับ มาจากพระธรรมโรมบทที่2ข้อ1ถึงข้อที่16นะครับ พระธรรมโรมบทที่2ข้อ1ถึงข้อที่16มีเนื้อความดังต่อไปนี้ครับ เพราะฉะนั้นมนุษย์เอ๋ย ไม่ว่าท่านจะเป็นใคร เมื่อท่านพิพากษาอีกคนหนึ่งนั้นท่านไม่มีข้อแก้ตัวเลย เพราะเมื่อพิพากษาเขา ก็ได้ลงโทษตัวเองด้วย เพราะว่าท่านที่ตัดสินเขาก็ยังประพฤติอยู่อย่างเดียวกับเขา เรารู้ว่าการที่พระเจ้าทรงลงโทษคนที่ประพฤติเช่นนั้นก็สมควรจริงๆมนุษย์เอ๋ย ท่านที่ตัดสินคนที่ประพฤติเช่นนั้นแต่ยังประพฤติเช่นเดียวกับเขา ท่านคิดว่าจะพ้นจากการลงโทษของพระเจ้าหรือว่าท่านประมาทพระกรุณาอันอุดม ความอดกลั้นพระทัยและความอดทนของพระองค์โดยไม่รู้หรือว่า พระกรุณาคุณของพระเจ้านั้น มุ่งจะชักนำท่านให้กลับใจใหม่ แต่เพราะท่านใจแข็งกระด้างไม่ยอมกลับใจ ท่านจึงสะสมโทษให้แก่ตัวเอง ในวันที่พระเจ้าทรงพระพิโรธ ซึ่งพระองค์จะทรงสำแดงการพิพากษาที่เที่ยงธรรมให้ประจักษ์ เพราะพระองค์จะประทานแก่ทุกคนตามควรแก่การกระทำของเขา สำหรับคนที่พากเพียรทำความดีแสวงหาศักดิ์ศรีเกียรติและความเป็นอมตะนั้น พระองค์จะประทานชีวิตนิรันดร์ให้ แต่พระองค์จะทรงพระพิโรธและลงโทษคนที่มักเห็นแก่ตัว และไม่ประพฤติตามสัจจะ แต่ประพฤติชั่ว ความทุกขเวทนาจะเกิดแก่ทุกคนที่ประพฤติชั่ว แก่พวกยิวก่อนและแก่พวกกรีกด้วย แต่ศักดิ์ศรีเกียรติและสันติสุข จะมีแก่ทุกคนที่ประพฤติดีแก่พวกยิวก่อนและแก่พวกกรีกด้วย เพราะว่าพระเจ้าไม่ทรงเห็นแก่หน้าใครเลย พวกที่ไม่มีธรรมบัญญัติและทำบาปจะต้องพินาศโดยไม่อ้างธรรมบัญญัติ และพวกที่มีธรรมบัญญัติและทำบาปก็จะต้องถูกพิพากษาตามธรรมบัญญัติ เพราะว่าคนที่เพียงแต่ฟังธรรมบัญญัติเท่านั้น ไม่ใช่ผู้ชอบธรรมในสายพระเนตรของพระเจ้า คนที่ประพฤติตามธรรมบัญญัติต่างหากที่พระเจ้าทรงทำให้เป็นผู้ชอบธรรม เมื่อคนต่างชาติซึ่งไม่มีธรรมบัญญัติได้ประพฤติตามธรรมบัญญัติโดยปกติวิสัย คนเหล่านั้น แม้ไม่มีธรรมบัญญัติ ก็เป็นธรรมบัญญัติให้ตัวเอง เขาแสดงให้เห็นว่าหลักความประพฤติที่เป็นตามธรรมบัญญัตินั้น มีจารึกอยู่ในจิตใจของเขา และมโนธรรมก็เป็นพยานของเขาด้วย ความคิดขัดแย้งต่างๆของเขานั่นแหละจะกล่าวโทษตัวเขา หรืออาจจะแก้ตัวให้ก็ได้ ในวันที่พระเจ้าทรงพิพากษาความลับของมนุษย์โดยพระเยซูคริสต์ ทั้งนี้ตามข่าวประเสริฐที่ข้าพเจ้าได้ประกาศนั้น คุณผู้ฟังครับในพระธรรมของพระเจ้าตอนนี้เปาโลได้พูดถึงการพิพากษาของพระเจ้าที่จะมีต่อบรรดาผู้ที่ปฏิเสธหรือผู้ที่หาทางที่จะเอาตัวรอดจากความผิดต่างๆโดยคิดว่าฉันเนี่ยเป็นคนยิวที่ถือปฏิบัติกฎบัญญัติอย่างเคร่งครัดดังนั้นฉันเป็นอิสระจากการพิพากษาเป็นอิสระจากโทษต่างๆความผิดต่างๆนี่เป็นมุมหนึ่งที่เราเห็นคนยิวและพวกที่เคร่งศาสนาก็มักจะคิดอย่างนี้ว่าฉันมีพระเจ้าฉันมีกฎบัญญัติฉันรักษากฎบัญญัติต่างๆเอาไว้อย่างเคร่งครัดดังนั้นความผิดหรือการพิพากษาก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรฉันได้หรือไม่สามารถแตะต้องทำให้ฉันต้องได้รับผิดจากสิ่งต่างๆที่กระทำนั้นได้เพราะฉันเป็นผู้ที่ชอบธรรมจากการประพฤติปฏิบัติตามที่พวกเขาเข้าใจนะครับแต่ว่าหลักการที่พระเจ้าใช้ในการพิพากษาอย่างชอบธรรมนั้น พระองค์พิพากษาบนพื้นฐานของสิ่งที่มีอยู่จริงไม่ใช่เฉพาะสิ่งที่ปรากฏว่าเป็นจริงเท่านั้นฟังดูอาจจะยากนิดหนึ่งนะครับแต่นั่นหมายความว่าคนคนหนึ่งอาจจะสามารถยืนยันว่าเขาเป็นผู้ที่มีศีลธรรมมีความชอบธรรมและไร้ความผิดแม้ว่าเขากระทำความผิดนะครับแต่ไม่มีใครเห็นไม่มีหลักฐานอย่างเช่นเราขับรถฝ่าไฟแดงไม่มีใครเห็นตำรวจไม่อยู่ไม่มีกล้องที่จะจับเราได้เราก็ถือว่าเราไม่มีความผิดเราก็ถือว่าเราไร้มลทินแต่จริงๆแล้วมันเป็นความผิดคุณผู้ฟังเข้าใจใช่ไหมครับดังนั้นพระเจ้าไม่ได้ดูที่ว่าเรากำลังฝ่าไฟแดงแต่พระเจ้าดูเจตนาของเราว่าเราคิดจะฝ่าไฟแดงหรือเมื่อเราทำผิดแล้วเรามีท่าทีอย่างไรแม้ใครไม่เห็นก็ตามอยู่ในหัวใจของเราไม่ใช่ต้องมีหลักฐานต้องมีใบสั่งส่งมาถึงบ้านต้องมีการชี้ชัดเจนมีพยานว่าเราฝ่าไฟแดงอะไรแบบนี้นะครับดังนั้นเราจะเห็นว่าการพิพากษาที่ยุติธรรมของพระเจ้าแม้ว่าเราทำผิดพระเจ้าก็ไม่ได้ลงโทษหรือพิพากษาเราในทันทีทันใดเราก็เพิกเฉยละเลยคิดว่าไม่เป็นไรเราก็กระทำความผิดต่อไป ทั้งๆที่เราควรจะรู้ว่าเราทำความผิดแล้วเราควรจะหยุดเพราะพระเจ้าให้เวลาก่อนที่จะมีการพิพากษาทางนี้ก็ให้โอกาสเราจะได้กลับใจใหม่เลิกการกระทำที่เป็นสัพพะการอาธรรมต่างๆที่พระเจ้าไม่ทรงพอพระทัยนะครับ คุณผู้ฟังครับและในตอนนี้ผมจะนำข้อคิดหนุนใจและคำอธิบายสำหรับพระคำของพระเจ้าในตอนนี้ จากหนังสือบทภาวนาธรรมพลังประจำวัน มาแบ่งปันให้กับคุณผู้ฟังฟังด้วยกันนะครับซึ่งมีใจความดังต่อไปนี้ครับ คำว่ามนุษย์เอ๋ยเป็นคำที่บอกว่าพระเจ้ารู้จักพวกเราดี แม้มนุษย์จะทำผิดบาปอยู่เสมอ แต่เมื่อพบว่าคนอื่นทำผิดบาปก็จะกล่าวหาและก็พิพากษาคนอื่นทันที แทนที่จะมาตระหนักว่า ตนเองก็เป็นมนุษย์ที่ไม่สมบูรณ์และเคยทำผิดเช่นเดียวกัน เปาโลอธิบายชัดเจนว่าการที่ชาวยิวมีธรรมบัญญัติ และคิดว่าตนทำตามได้ทั้งหมดจึงคิดว่าตนเป็นผู้ชอบธรรม แต่แท้ที่จริงแล้วไม่มีใครสามารถทำตามพระบัญญัติได้ทั้งหมดตลอดเวลา จึงต้องยอมรับว่าไม่มีใครชอบธรรมได้โดยธรรมบัญญัติ ธรรมบัญญัติเป็นเพียงกระจกเงาที่บอกให้เรารู้ว่า เราเป็นคนที่ไม่สมบูรณ์ ดังนั้นคนยิวที่มีธรรมบัญญัติ ไม่มีสิทธิ์ไปต่อว่าคนกรีกหรือคนต่างชาติว่าไม่ชอบธรรม และคนกรีกหรือคนต่างชาติจะอ้างว่าตนไม่มีธรรมบัญญัติจึงไม่รู้ว่าอะไรถูกอะไรผิด จึงไม่มีความผิดก็ไม่ได้ เพราะหลักความประพฤติมีจารึกอยู่ในจิตใจ และมโนธรรมก็จะเป็นพยานปรักปรำเขาด้วย ความคิดขัดแย้งของเขาจะกล่าวโทษตัวเขาหรือจะแก้ตัวให้ก็ได้ ในวันที่พระเจ้าทรงพิพากษาความลับของมนุษย์ทุกคน สาระสำคัญที่เปาโลต้องการสื่อสารให้พี่น้องที่กรุงโรมได้เข้าใจ ไม่ว่าจะเป็นยิวหรือเป็นกรีกนั้นอยู่ในข้อที่4และข้อที่7ของพระธรรมโรมบทที่2นี้นะครับ ซึ่งในที่นั้นได้แสดงถึงความรักความอดทนของพระเจ้าที่เปี่ยมด้วยพระคุณอันยิ่งใหญ่ มีพระประสงค์ต้องการให้มนุษย์ทุกคนได้รับความรอดมีชีวิตนิรันดร์แม้มนุษย์จะเป็นคนบาปที่ไม่มีใครสักคนที่สมบูรณ์แบบแต่พระเจ้ายังคงรอคอยเขายังทรงรักพวกเขาด้วยพระกรุณาคุณของพระองค์เพื่อที่จะชักนำพวกเขานั้นให้กลับใจใหม่นั่นเองครับ คุณผู้ฟังครับและมาถึงช่วงนี้ผมจะขอนำรายการอำลาจากคุณผู้ฟังไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับ ไว้กลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อๆไป ขอพระเจ้าได้ทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่าน สวัสดีครับ
ดังทะเลเจอมรสุมแปรปรวน ทุกคนมีชีวิตเป็นเช่นนั้น ยามทุกข์เจียนตายดังคลื่นและลม ซัดพา ขาดคนคุ้มครองป้องกันพักพิง แต่อย่าลืมพระองค์เฝ้ามองเราอยู่ พร้อมจะเชิดชูใจที่อ่อนแรงพระอา จงหันคืนสู่พระพักตร์ที่แสนเมตตา มอบชีวาให้พระเจ้านำพา พักพิงในพระเจ้าพักพิงในพระองค์พระทรงเป็น ศิลามั่นคง พระองค์เป็นพระเจ้าพระองค์เป็นพลังโปรดเป็นโลกเป็นกำบังที่เข้มแข็ง ต่อไปนี้ฉันจะไม่ ต่อสู้เพียงลำพัง เหตุพระองค์ผู้กอบเกียรติชัยในความตายความบาปโปรดเดินเคียงข้างฉัน พักพิงในพระเจ้าพักพิงในพระองค์พระทรงเป็น ศิลามั่นคง พระองค์เป็นพระเจ้าพระองค์เป็นพลังโปรดเป็นโลกเป็นกำบังที่เข้มแข็ง ต่อไปนี้ฉันจะไม่ ต่อสู้เพียงลำพัง เหตุพระองค์ผู้ก่อเกียรติชัยในความตายความบาปโปรดเดินเคียงข้างฉัน โปรดเดินเคียงข้างฉัน